ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาโยง เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่แล้ววันนี้สำหรับผู้ที่ต้องการเรียนต่อในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย
รักยอกยอกเอาไปหยอกแม่เธอเอาไปฝากพ่อเธอฉันไม่ต้องการรักที่เธอบอกเธอก็แค่หยอก
โอกาสมาถึงแล้วเปิดรับสมัครสองหลักสูตรดังนี้
จะเรียก
หลักสูตรที่หนึ่ง หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรียนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ใช้เวลาเพียง สอง ปีต่อหนึ่งระดับ ผู้สมัครมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป เรียนฟรีในพื้นที่ใกล้บ้าน สะดวกสบาย ได้วุฒิเทียบเท่าการศึกษาในระบบ
รักยอกยอกเอาไปหยอกแม่เธอเอาไปฝากพ่อเธอฉันไม่ต้องการ
หลักสูตรที่สอง หลักสูตรเทียบระดับการศึกษา สำหรับผู้ประกอบอาชีพที่มีประสบการณ์ทำงาน ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปี ในจังหวัดตรัง มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป ใช้เวลาเรียนเพียง หก เดือนเท่านั้น มีครูที่ปรึกษาให้คำแนะนำตลอดหลักสูตร และมีค่าลงทะเบียนเรียนเพียง สามพัน บาท รับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สกร.ระดับอำเภอนาโยง โทร ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง เก้า เก้า สอง ห้า สาม
นักการเมืองหรือไง ที่ฉันพูดตอนนี้เวลานี้ไม่ได้แค้นอะไรช่วยเก็บคำว่า
เรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับสกร.ระดับอำเภอนาโยง
ไปให้ไกลๆเอาไปให้แม่เธอดีกว่า